สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริณัฐากรสิงห์สมบุญ โฆษกคณะกรรมการยุทธศาสตร์และนโยบายพรรคเศรษฐกิจไทย วันนี้คณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเศรษฐกิจไทยนะคะ จะมีแถลงเรื่องนโยบายของพรรคค่ะ ขอเชิญตัดไปที่ห้องข่าวเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ทำการสำนักงานใหญ่พรรคเศรษฐกิจไทยครับ วันนี้ดรวิชิต ปลั่งศรีสกุลรองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ประธานยุทธศาสตร์พรรคเศรษฐกิจไทยและนโยบายเป็นประธานในที่ประชุมครับ วาระการประชุมวันนี้เป็นวาระพิเศษในการพลิกโฉม รายละเอียดนั้นไปติดตามในห้องแถลงข่าวได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มี คณะกรรมการบริหารพรรคและคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรครวมทั้งคณะทำงาน ด้านพลิกโฉม ของพรรคเศรษฐกิจไทยได้มาร่วมแถลงข่าวกับผมด้วยด้านซ้ายมือของผมก็คือดรธนสารธรรมสอนท่านเป็นกรรมการบริหารพรรคกรรมการยุทธศาสตร์พรรคนะครับท่านถัดไป เป็นดรเจริญคำพีรภาพครับท่านเป็น กรรมการยุทธศาสตร์พรรคเป็นที่ปรึกษาของคณะกรรมการชุดต่างๆในเรื่องของการทำงานด้านพลิกโฉมเศรษฐกิจหรือพลิกโฉมประเทศไทยนะครับด้านขวามือของผมท่านแรกก็คือดรไพโรจน์ตั้งอาสาสินนะครับท่านเป็นคณะทำงานเป็นประธานคณะทำงานแล้วก็ด้าน อีกท่านหนึ่งก็ดรอภิชาติประสิทธิ์นาริศนะครับ ท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของการพัฒนาเมือง และอีกท่านหนึ่งขวามือสุดของผม ชื่อเดียวกับผมนะครับอาจารย์วิชิตอินทประสบนะครับ ท่านเป็น คณะที่ปรึกษาของประธานยุทธศาสตร์พรรคเศรษฐกิจไทยแล้วก็ได้ช่วยทำงานทางด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของสื่อสารมวลชนนะครับท่านก็ มีความรู้ความชำนาญทางด้านนี้ด้วยครับ
เห็นท่านมีนโยบายจะลงพื้นที่ไปยังจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีการจะพลิกโฉม มีสามผลักดันสามแก้ไขในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้น มีแนวทางดำเนินการอย่างไรครับ
พี่น้องชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เพราะผมเป็นคนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ก็ได้แจ้ง แล้วก็ได้กราบเรียนพี่น้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไป ทั้งจังหวัดแล้วนะครับว่า พรรคเศรษฐกิจไทย มีแนวคิดที่จะพลิกโฉมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นจังหวัดนำร่องด้วย โดยจะนำนโยบายต่างๆในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นการส่งเสริมให้มีมหาวิทยาลัย ทางด้านเทคโนโลยีนะครับที่ตำบลว่ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ พระองค์เจ้าในหลวงรัชกาลที่สี่ของเรานะครับที่ทรงเรียกว่าบิดาทางวิทยาศาสตร์ ท่านได้มีทำชื่อเสียงไว้ที่นั่นนะครับถ้าเราสร้างศูนย์วิทยาศาสตร์รวมทั้งมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่นั่นได้ก็จะเป็น คุณาภการต่อลูกหลานของชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมทั้งการส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ดีการค้าชายแดนทางด้านด่านสิงขรเพื่อเป็นเมืองมณิกรีนะครับรวมทั้งการแก้ไขปัญหาพี่น้องชาวประมงการแก้ไขปัญหาพี่น้องเกษตรกรราคาสินค้าโดยเฉพาะพืชไร่ มะพร้าวก็ดีสับปะรดก็ดีราคาตกต่ำปาล์มก็ดีนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราคิดว่าพรรคเศรษฐกิจไทยจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านดรสุชาติอุทัยวัฒน์นะครับท่านชำนาญทางด้านเรื่องของการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนเรื่องของการที่จะพลิกโฉมชนบทนะครับพบกับอาจารย์สุชาติครับ
เมื่อมาพูดถึงเรื่องการพลิกโฉมชนบทเนี่ยนะครับ ทาง คณะทำงานในด้านพลิกโฉมชนบทเนี่ยเราเห็นว่าถึงเวลาแล้ว ที่ เราควรจะต้อง มีนโยบายที่เรียกว่าชุมชนกู้เศรษฐกิจ ทำไมเราต้องพูดอย่างนี้ครับเพราะมันถึงเวลาแล้ว เราจะต้องปลุกให้ชุมชนเนี่ยสมมุติว่าในด้านการเกษตร สามารถที่จะปลูกเอง เป็นผู้ผลิตแปรรูปเองและขายเองเป็นเจ้าของกิจการเอง ประจวบคีรีขันธ์ที่เรามาเนี่ยเราก็ได้พบว่ามีพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่ามะพร้าว
วันนี้ทีมข่าวเราลงมาพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับมาพร้อมกับคณะโดยการนำของดรวิชิตปลั่งศรีสกุลรองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยนะครับและท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์ด้วยวันนี้ขอขอบพระคุณกรรมการทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ